สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมก็ยังมองอยู่แล้วก็ยังเห็นแล้วก็คิดว่านะครับก็ยังย้ำคำเดิมนะตอกย้ำว่าฤดูหนาวเนี่ยนะครับนะรัสเซียเตรียมงานใหญ่นะครับนะอาจจะเตรียมเผด็จศึกในกรณีที่ไม่มีการพูดคุยเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นนะครับในช่วง สามสี่ เดือนเนี่ยนะครับมีโอกาสนะ ที่ ฤดูหนาวเนี่ยนะครับรัสเซียเตรียมงานใหญ่เพื่อเผด็จศึกนะใน ยูเครนนะครับ ก็เท้าความมานะหลายคลิปแล้วว่าดูการเตรียมการของทางรัสเซียนะค่อนข้างเป็นระบบระเบียบนะมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการรบคนใหม่นะครับในยูเครนนะครับนายพลโลกาวินาศท่านนี้นะครับนะ เซอร์เกย์ สโลวิคินนะแล้วก็สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาก็คือมีอีกหลายอย่างในการเตรียมการนะเพราะว่านายพลท่านนี้ก็สั่งนะให้อพยพนะพลเรือนนะชาวเคอร์ซอนหลายหมื่นนะถึงหลายแสนคนนะครับออกจากพื้นที่เคอร์ซอนนะ นะด้วยเหตุผลความปลอดภัยนะทั้งพลเรือนเองนะครับแล้วก็อาจจะถึงบรรดานายทหารนะกองทัพรัสเซียด้วย ก็ทำการอพยพอย่างนี้นะครับมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วนะเป็นเดือนแล้ว นะข่าวล่าสุดนะครับ ที่ไปกว่านั้นเนี่ยนะถ้าเรามองติดตามดูนะเราจะเห็นเลยว่ามีการเตรียมนะพวก แนวป้องกันต่างๆนะก็ไม่ทราบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่มีการเตรียมการ อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเตรียมงานใหญ่นะครับในฤดูหนาวเนี่ยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ายังไม่มีเจรจาสันติภาพเนี่ย นะซึ่งทางรัสเซียก็บอกว่าพร้อมเจรจานะทางยูเครนก็บอกว่าพร้อมเจรจาแต่มีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่นะซึ่งเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขก็คือให้รัสเซียถอยทัพออกไปนะให้รัสเซียคืนดินแดนทั้งหมดอะไรประมาณเนี่ย นี่แล้วการเจรจาควรจะไม่มีเงื่อนไขนะเข้าสู่โต๊ะเจรจานะครับโดยปราศจากเงื่อนไขแล้วค่อยไปคุยกันในโต๊ะเจรจา แต่ดูเหมือนว่ายูเครนจะตั้งเงื่อนไขดักไว้ก่อนเลย จึงไม่ทราบว่าการเจรจาจะสำเร็จหรือเปล่า เหมือนการเตรียมการการระดมพลนะของกองทัพรัสเซียการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาการทหารคนใหม่ในยูเครนนะการอพยพ ผู้คนนะประชาชนด้วยนะกองทัพด้วยนะครับออกจากแคว้นเคอร์ซอนเมืองเคอร์ซอนเนี่ย โดยทางรัสเซียบอกว่าอันตรายอาจจะมีการระเบิดเขื่อน นะซึ่งทางรัสเซียก็อ้างไปทางยูเครนยูเครนก็อ้างมาทางรัสเซีย นะแต่ว่าโดยสรุปก็คือว่ามันเป็นโซนที่อันตราย นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่านายพล โลกาวินาศท่านนี้นะครับก็มีการ นะวางแผนแล้วก็มีการรายงานนะครับต่อทางรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะครับนาย นายพลนะครับนะเซอร์เกย์ชอยกู นะ มองถึงอันตรายต่างๆนะครับแล้วก็มีการนะครับออขอให้กองทัพรัสเซียเนี่ยนะถอนออกมาจากเคอร์ซอน นะนี่คือสิ่งที่ ข่าวล่าสุดนะครับที่ได้ยินได้ฟังมานะแต่ที่แปลกใจก็ตรงที่ มีการต่อสายตรงนะระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐนะครับ นะนายพลรอยออสตินกับ รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเนี่ยแหละก่อนหน้านี้นะทำให้ดูเหมือนหลายๆอย่างเนี่ย นะมีการป้องกันกันหรือเปล่านะไม่ให้มันลุกลามขยายตัวบานปลายไป ออกนอกเขตยูเครน นะนี่คือสิ่งที่สังเกตเห็นนะครับแล้วก็มามองดูในฤดูหนาวนี้นะว่ารัสเซียกำลังเตรียมงานใหญ่หรือเปล่านะถ้าเจรจาไม่สำเร็จ ไม่คืบหน้าเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเผด็จศึกในยูเครนนะครับ เพราะว่าดูจากการเตรียมการหลายอย่างการขีดเส้น defensive line แนวป้องกันต่างๆนะการเตรียมกองทัพนะระดมพล สามแสน นายนะครับแล้วก็มีการ แต่งตั้งผู้บัญชาการรบคนใหม่นะครับแล้วรวมถึงประธานาธิบดีปูตินนะครับก็มีการกล่าวในงาน Valdai Discussion Club นะพูดถึงอันตรายในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้ นะพูดถึง สิ่งที่เขาเรียกว่าอาจจะต้องเผชิญ นะในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะอันตรายที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งหลายคนจะมองว่าเป็นวาทกรรมนะแต่ผมก็มองว่า มันก็มีความเป็นไปได้อยู่ นะไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือ นายพลโลกาวินาศนะครับนะเซอร์เกย์ สโลวิคินเนี่ย ก็มีการรายงานนะครับต่อรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะครับนายพลเซอร์เกย์ชอยกูเนี่ย นะว่าให้ถอนทหารรัสเซียนะครับเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อรักษากำลังพลชีวิตนะครับของนายทหารรัสเซียในเคอร์ซอนเนี่ย ถอนออกมานะเพื่อความปลอดภัยของบรรดาทหาร ซึ่งก่อนหน้านี้มีการนะอพยพนะครับพลเรือนประชาชนชาวเคอร์ซอนมาตลอดหลายสัปดาห์นะครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะครับนะนายพลเซอร์เกย์ชอยกูก็มีคำสั่ง นะให้กองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับนะถอนทัพออกจากเคอร์ซอน นะและข่าวที่ปรากฏออกมานะก็ปรากฏว่า มีกองทัพของยูเครนนะครับที่นะเข้าไปนะเปลี่ยนธง นะของรัสเซีย ซึ่งเคย อยู่ในเคอร์ซอนออกนะครับก็มีการเอาธงของยูเครนนะขึ้นสู่เสาธงบ้างนะขึ้นสู่ทำเนียบ ผู้ว่าอะไรต่างๆบ้างนะซึ่งก็เป็นข่าว เพียงแต่ว่าก็ยังวางใจไม่ได้นะทางยูเครนก็ให้ข่าวบอกว่ายังวางใจไม่ได้ว่า อันนี้จะเป็นกลศึกหรือเปล่าหรือเป็นกับดักหรือเปล่านะที่รัสเซียเนี่ยนะครับอาจจะวางกับดักล่อเอาไว้ ให้ทางทหารยูเครนเนี่ยเข้าไปในเคอร์ซอนนะครับนะก็ยังเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยอยู่ นะซึ่งผมเองก็มองดูอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า ผมเคลือบแคลงสงสัยนะครับนะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนก็เคลือบแคลงสงสัยนะผู้ที่รับผิดชอบการสู้รบนะการยึดดินแดนคืนนะครับจากเคอร์ซอนทางฝั่งยูเครนก็สงสัยว่ารัสเซียกำลังทำอะไร นะซึ่งถ้าเราดูผลงานนะครับของนายพลโลกาวินาศท่านนี้ในซีเรียต้องบอกว่า เขาไม่เร่งผีผามนะครับในการเผด็จศึกนะแต่เขามีการวางหมาก วางเกมกันพอสมควรนะกว่าเขาจะพิชิตศึกในซีเรียเพราะว่าในซีเรียครั้งนั้นก็เคยเจอปัญหานะครับจับพลเรือนนะเป็นตัวประกันถ้าจำได้นะครับ มันสิ่งเหล่านี้ต้องติดตามดูนะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในฤดูหนาวนี้ใน สามถึงสี่ เดือนนี้ นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ฤดูหนาวนี้นะครับรัสเซียอาจจะเตรียมงานใหญ่นะอาจจะนะครับ นะเพื่อเตรียมการเผด็จศึกถ้าการ เจรจาบนโต๊ะ นะไม่ประสบผลสำเร็จ นะความหมายก็คือว่ามันมีเงื่อนไขที่กั้นไว้อยู่มากมาย นะมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะเรารัสเซีย นะจะเสียเปรียบนะครับนะต้องใช้ความได้เปรียบในฤดูหนาวเนี่ยนะซึ่งรัสเซียก็เตรียมไว้พอสมควร รวมถึงการทำลายโครงสร้างพื้นฐานนะครับของชาวยูเครนนะในส่วนต่างๆนะนี่แหละครับคือความน่าเคลือบแคลงสงสัยในฤดูหนาวนี้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น คงไม่ใช่เป็นฤดูหนาวที่สดใสหรือจะใช่นะถ้าการเจรจาบนโต๊ะจบลง แต่ถ้ามันไม่จบลงนี่แหละครับเป็นความเคลือบแคลงในฤดูหนาวนี้ว่ามันอาจจะไม่สดใสหรือเปล่า เป็นฤดูหนาวที่อาจจะหม่นหมองนะการต่อสู้นะอาจจะ ใหญ่นะครับหรือว่าลุกลามบานปลายไปอาจเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน นะต้องติดตามดูนะครับ นะ ก็ขอให้มองนะแล้วก็คิดวิเคราะห์ก่อนนะแล้วค่อยเชื่อนะครับซึ่งอาจจะเห็นต่างจากผมก็ได้นะผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นแล้วจะต้องถูกต้องไปทุกประการนะครับ ก็ท่านที่ต้องการสนับสนุนช่องผมนะครับนะโปรโมชั่นเดือนนี้มี Healthy Snack นะครับขนมเพื่อสุขภาพนะครับมาเสนอแนะกันนะผู้ที่ทานขนมเพื่อสุขภาพแนะนำผักและผลไม้สด ขนมที่ทำจากธัญพืชข้าวแป้งไม่ขัดขาวไขมันดีจากพืชโปรตีนจากพืชนะครับเน้นวัตถุดิบที่ดีสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์ ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับชุดเซ็ตขนมเพื่อสุขภาพหกอย่างในเดือนนี้นะครับมีหนึ่งถั่วลายเสือนะครับกระปุกละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สองเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือนะครับกระปุกละสองร้อยบาท สามคุกกี้เห็ดยามาบูชิตาเกะนะครับกระปุกละสองร้อยสามสิบบาท สี่เห็ดเข็มทองกรอบนะครับกระปุกละสามร้อยบาท ห้ากระเจี๊ยบเขียวอบกรอบแพ็คละหกสิบห้าบาทและหกกล้วยน้ำว้าอบกรอบนะครับแพ็คละหกสิบห้าบาทนะครับหกอย่างนี้นะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยราคา หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะครับพิเศษ เหลือเพียงนะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ท่านสามารถร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับ และเกษตรกรอินทรีย์เนี่ย โดยการโทรสั่งนะครับ หรือแอดไลน์เข้าไปที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับ คุณหนึ่ง ให้แจ้งชื่อที่อยู่นะครับ เบอร์โทรติดต่อของผู้รับ และอย่าลืมนะครับ แจ้งว่ามาจากช่อง ArjarnSek 5.0 ด้วยนะครับ ท่านก็ได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษ พิเศษนะครับ สั่ง สอง ชุดแถมฟรีชามะเขือพวง ลดไขมันคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลฟรี สอง กล่องมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะผู้ที่ร่วมสนับสนุนนะต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์และช่องผมนะครับ มาที่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ